ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เทรนต์เล่นแบบไหน นูนเญซเหมาะตำแหน่งอะไร ห้า คำถามที่คล็อปต้องค้นหาช่วงปรีซีซั่น ลิเวอร์พูลเข้าสู่ช่วงเตรียมความพร้อมปรีซีซั่นอย่างเป็นทางการแล้ว โดยทัพหงส์แดงจะลงแข่งเกมอุ่นเครื่องนัดแรกในสัปดาห์หน้า งานนี้ก็เลยมีคำถามมากมายที่เจอร์เก้น คล็อปป์ต้องขบคิด ก่อนจะถึงช่วงเปิดฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ สำหรับตอนนี้นักเตะที่ไม่ได้ช่วยทีมชาติในช่วงเดือนที่ผ่านมา เดินทางกลับไปที่ แอคซ่า Training Center ศูนย์ฝึกซ้อมสโมสรตั้งแต่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา เพื่อเตรียมตัวในการเรียกสภาพความฟิต โดยยังไม่มีเคอร์ติส โจนส์กับฮาวิเอลเลียตที่ช่วยอังกฤษรุ่น ยู ยี่สิบเอ็ด คว้าแชมป์ยูโร ยู ยี่สิบเอ็ด และจะกลับเข้าแคมป์ในวันอังคารนี้ ขณะที่ปลายสัปดาห์นี้ลิเวอร์พูลเตรียมยกพลขึ้นบกที่ประเทศเยอรมนีเพื่อเข้าแคมป์เก็บตัวปรีซีซั่น จากนั้นก็จะเดินทางไปประเทศสิงคโปร์สำหรับการเล่นเกมอุ่นเครื่องในเอเชียช่วงปลายเดือนนี้ หลังจากฤดูกาลที่น่าผิดหวังผ่านพ้นไปแล้ว ตอนนี้สิ่งสำคัญก็คือคล็อปจะต้องเตรียมแผนเพื่อนำมาใช้กับทีมสำหรับความท้าทายในซีซั่นใหม่ โดยสาวกเดอะค็อปมีคำถามที่น่าสนใจ ห้า ข้อที่อยากจะรู้ว่ากุนซือชาวเยอรมันจะแก้ปัญหาได้หรือไม่ หนึ่ง เทรนต์ควรจะเล่นตำแหน่งไหน ช่วง สิบ เกมสุดท้ายฤดูกาลที่ผ่านมาทุกๆคนได้เห็นเต็มสองตาแล้วว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์กลับมาทำผลงานได้อย่างสุดยอดอีกครั้ง หลังจากที่คล็อปจับเขาลงเล่นในตำแหน่ง Invert Fullback ซึ่งมันทำให้นักเตะได้ขยับเข้าไปในตำแหน่งกองกลาง และใช้ศักยภาพที่มีสร้างความอันตรายให้กับคู่แข่งเยอะมาก ผลงาน เจ็ด แอสซิสต์กับ หนึ่ง ประตูเป็นหลักฐานที่ชัดเจนว่านักเตะมีอิทธิพลมากแค่ไหนเมื่อเล่นตำแหน่งนี้ ขณะที่แกเรธ เซาเกตผู้จัดการทีมชาติอังกฤษยังจับหนุ่มเทรนต์ไปยืนตำแหน่งมิดฟิลด์เต็มตัวให้ทัพสิงโตคำราม และเขาก็ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นมากๆ งานนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจจริงๆว่าคล็อปจะมีการพัฒนาแผนไปในทิศทางไหนตลอดปรีซีซั่นนี้ และลิเวอร์พูลจะเตรียมหรือจะทำยังไงเวลาที่แข้งเจ้าของเสื้อหมายเลข หกสิบหก ไม่ได้ลงสนาม สำหรับคำถามอย่างหลังเป็นสิ่งจำเป็น เนื่องจากอเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ควรต้องพักร่างกายบ้างในบางช่วงของซีซั่น ดังนั้นนักเตะคนอื่นต้องพยายามที่เล่นในบทบาทเดียวกับเขาตอนปรีซีซั่นให้ได้ด้วย สอง ระบบใหม่จะใช่ต่อเนื่องหรือไม่ จากฟอร์มการเล่นที่ทุกๆคนได้เห็นในฤดูกาลที่ผ่านมา แฟนบอลหงส์แดงคงคาดหวังที่จะเห็นคล็อปมาพร้อมกับระบบการเล่นที่มีการปรับปรุง และปรับแต่งให้เหมาะกับขุมกำลังชุดปัจจุบัน และพวกแข้งใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามาในช่วงซัมเมอร์นี้ ระบบ สาม ห้า สอง ถือเป็นรูปแบบใหม่ที่สาวกเดอะค็อปได้เห็นในช่วงท้ายซีซั่นล่าสุด โดยระบบมีความไหลลื่น และเล่นได้อย่างลงตัวไม่ว่าจะครองบอลหรือไม่ครองบอล ขณะเดียวกันยังสามารถเปลี่ยนรูปแบบให้เป็นระบบ สี่ สี่ สอง ก็ได้ นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายจึงอาจเป็นอีกตำแหน่งที่ต้องมีการเสริมทัพ เพราะบทบาทของแอนดรูว์ โรเบิร์ตสันอาจจะถูกกดดันให้มีการเปลี่ยนแปลง เหมือนกับกรณีของหนุ่มเทรนต์ก็ได้ คล็อปกับทีมงานจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องค่อยๆพัฒนาระบบการเล่นอย่างต่อเนื่องและงานนี้แฟนบอลลิเวอร์พูลจะได้เห็นสิ่งเหล่านั้นในช่วงออกสตาร์ทเกมอุ่นเครื่องตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้เป็นต้นไป สาม จะมีใครย้ายเข้ามาเพิ่มอีกไหมทีมจัดการคว้าตัวอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์และโดมินิกโซบอสไลมาเสริมทัพเรียบร้อยแล้วช่วงซัมเมอร์นี้และพวกเขายังคงมีข่าวพัวพันกับนักเตะอีกหลายคนซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้บทสรุปแต่อย่างใด สำหรับตลาดพ่อค้าแข้งจะยังไม่ปิดตัวจนกระทั่งวันที่หนึ่งกันยายนนี้หากมองในมุมของกองเชียร์หงส์แดงอาจรู้สึกว่าทีมยังคงเสริมทัพช้าไปหน่อยเพราะลิเวอร์พูลเคยได้รับบทเรียนจากการไม่รีบเสริมแกร่งมาแล้วเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา กระนั้นเดอะเรดพยายามที่สร้างขุมกำลังให้แข็งแกร่งที่สุดเพื่อไม่ให้เกิดบทเรียนซ้ำสองโดยช่วงที่ผ่านมาพวกเขามีข่าวพัวพันกับโรเมโอลาเวียกองกลางอนาคตไกลของเซาแธมป์ตันซึ่งหากทำสำเร็จถือว่าคล็อปมีการยกแผงมิดฟิลด์ได้อย่างสมบูรณ์แบบ อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลจำเป็นต้องหาเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายมาเสริมทัพอีกรายเพื่อเตรียมรองรับระบบการเล่นที่คล็อปอาจจะจับโรเบิร์ตสันสวมบทอินเวิร์ดฟูลแบ็กอีกคน นอกจากนี้ทีมอาจจะมีผู้เล่นอำลาสโมสรเพิ่มอย่างน้อย สองถึงสาม รายก่อนที่พวกเขาจะเซ็นแข้งใหม่มาร่วมทัพเพิ่มก็ได้ดังนั้นการได้ผู้เล่นเพิ่มที่สามารถเข้าเป็นส่วนหนึ่งในแคมป์ฝึกซ้อมย่อมเป็นผลดีกับการเตรียมทีมอย่างยิ่ง สี่ และนูนเยสจะเล่นตรงไหน ดาร์วิน นูนเญซทำผลงานไม่ค่อยคงเส้นคงวามากนักแม้ว่าเจ้าตัวจะเล่นได้โดดเด่นแต่สิ่งหนึ่งที่ยังเป็นปัญหานั่นก็คือจังหวะการจบสกอร์เพราะถ้านักเตะสามารถเปลี่ยนโอกาสที่มีเป็นประตูได้เชื่อว่าคล็อปคงยิ้มแก้มปริยิ่งกว่านี้ สำหรับคล็อปดูเหมือนว่าเขาต้องการบางอย่างจากนูนเยสในช่วงท้ายฤดูกาลที่ผ่านมาเนื่องจากนายใหญ่ชาวเยอรมันอยากเห็นนักเตะลงมาช่วยเกมรับให้มากกว่านี้และพยายามที่จะพัฒนาเรื่องภาษาอังกฤษให้ดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ ฤดูกาลแรกของนูนเยสในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเขาถูกจับไปเล่นเป็นแนวรุกฝั่งซ้ายและหน้าเป้าแต่สำหรับซีซั่นใหม่เจ้าตัวต้องเจอกับการแข่งขันอย่างสูงเพราะทางฝั่งซ้ายมีทั้งหลุยส์ ดิอาซกับดิโก้โชต้าส่วนหน้าเป้ามีโคดี้กักโปที่ฟอร์มแรงเหลือเกินขณะที่ฝั่งขวาโมฮัมเหม็ด ซาลาห์จองสัมปทานยาว ดังนั้นนี่คือช่วงซัมเมอร์ที่มีความสำคัญสำหรับกองหน้าทีมชาติอุรุกวัยอย่างมากและดูเหมือนเขาก็รู้แบบนั้นทำให้เจ้าตัวมีการซุ่มฝึกภาษาอังกฤษมาเป็นอย่างดีและวันแรกที่กลับเข้าแคมป์เจ้าตัวสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมและคล็อปรวมทั้งทุกๆคนในสโมสรด้วยภาษาอังกฤษซะด้วย ห้า จะได้เห็นดาวรุ่งแจ้งเกิดไหมสำหรับช่วงปรีซีซั่นเป็นโอกาสทองที่บรรดานักเตะดาวรุ่งหงส์แดงจะได้โชว์ฝีเท้าร่วมกับทีมชุดใหญ่และยังเป็นโอกาสดีที่พวกเขาจะได้แสดงผลงานชั้นยอดให้กับคล็อปได้เห็น ผู้เล่นแห่งอนาคตอย่างเบนโดกเมลคามูฟอยดอฟและบ๊อบบี้คลาร์กจะได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับทีมขณะที่คอเนอร์แบดลีย์และลุคแชมเบอร์จะกลับมาสู่ทีมหลังออกไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ด้วยสัญญายืมตัวขณะที่ไทเลอร์มอร์ตันและสเตฟานบายเซติดน่าจะหายเจ็บกลับมาซ้อมร่วมกับรุ่นพี่ได้ เทรนต์ โคเน่ โดเฮอร์ตี้อาจมีโอกาสได้สร้างความประทับใจให้กับทีมสตาฟได้เห็น ลูวิส คูมาร์กับไอแซค มาเบยา ก็ควรมีสิทธิ์จะได้มีส่วนร่วมกับทีมเช่นกับจาเรล คอนซาและเจมบาลากิซี แน่นอนว่านี้เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นเสมอที่จะได้เห็นพัฒนาการของบรรดานักเตะในศูนย์ฝึกเยาวชนสโมสรและสำหรับในช่วงซัมเมอร์นี้หวังว่าคงจะมีเพชรเม็ดงามที่พร้อมให้คล็อปเจียระไน ผู้เล่นลิเวอร์พูลมีกำหนดการที่จะเดินทางกลับมารายงานตัวฝึกซ้อมเพิ่มเติมสำหรับวันนี้มีดังนี้ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์โน อลิสซอน เบเกอร์ หลุยส์ ดิอาซ โคดี้ กัคโป จอร์แดน เฮนเดอร์สัน ดิโอโก้ โชต้า ควีวิน เคลเลเฮอร์ อิบราฮิมา โกนาเต้ อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ แอนดรู โรเบิร์ตสัน โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ โดมินิก โซบอสไล คอสตาซิมิคาส เฟอร์กิล ฟานไดค์วันนี้จะเป็นอะไรที่ครึกครื้นอย่างแน่นอน ซีเนียร์กลับมาเกือบหมดแล้ว และรวมไปถึงผู้เล่นมาอย่างแม็กอลิสเตอร์และโซบอสไลอีก จะเป็นภาพที่เห็นแล้วทำให้ตื่นเต้นได้แน่ๆ ลิเวอร์พูลกำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการยื่นข้อเสนอคว้าตัวลุยเฮนริเก้ปีกอนาคตไกลชาวบราซิลของเรอัลเบติสในศึกลาลิกาสเปนไปเสริมแนวรุกในช่วงซัมเมอร์นี้ ในซีซั่นที่ผ่านมาตัวรุกเลือดแซมบ้าวัย ยี่สิบสอง ปีโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นให้กับเบติสโดยลงสนามไปรวมทุกรายการ สี่สิบ เกมซัดไป สาม ประตูและ เจ็ด แอสซิสต์พร้อมกับได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในนักเตะอายุน้อยมากพรสวรรค์ที่สุดของลีกสเปน ขณะเดียวกันลิเวอร์พูลขาดขุมกำลังเชิงลึกในตำแหน่งปีกทั้งสองฝั่งโดยมีเพียงหลุยส์ ดิอาซและโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ยืนเป็นตัวหลักและต้องใช้ผู้เล่นอย่างดิโก้ โชตา ดาร์วิน นูนเญซ หรือโคดี้ กัคโปขยับไปเล่นในบางเกม จากสถานการณ์ดังกล่าวทำให้เจอร์เก้น คล็อปป์นายใหญ่ลิเวอร์พูลอยากได้ตัวเฮนริเก้ซึ่งมีสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบแปด นั้นเข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระของแนวรุกคนอื่นๆโดยพร้อมจะยื่นข้อเสนอราว สิบห้า ล้านปอนด์ให้กับเบติสพิจารณา อย่างไรก็ตามนอกจากลิเวอร์พูลแล้วแอสตันวิลล่าก็อยากได้ตัวเฮนริเก้เช่นกัน นิวโจนจโกและ Empire of the Kop รายงานว่าจัดอันดับผู้เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลที่มีโอกาสที่ย้ายออกจากทีมมากที่สุดในซัมเมอร์นี้ ดิโอโก อัลคันตารา ถ้าจะมีใครสักคนในตำแหน่งกองกลางที่มีโอกาสที่จะย้ายออกจากทีมมากที่สุดก็น่าจะเป็นเตียโกสัญญาเหลืออยู่หนึ่งปีและไม่มีวี่แววในการขยายสัญญาฉบับใหม่ และจะออกจากลิเวอร์พูลหลังสิ้นสุดในฤดูกาลนี้ จอร์แดน เฮนเดอร์สัน แม้ว่ากัปตันเฮนโดจะมีข่าวเชื่อมโยงในการย้ายไปยังอัลอิติฟากสโมสรในโปรลีกซาอุดิอาระเบียแต่จากความเป็นไปได้มีไม่มากเนื่องจากว่าเจอร์เก้น คล็อปป์ไม่มีทางที่จะเสียผู้เล่นคนสำคัญพร้อมๆกันสองคนจากที่เสียเจมส์มิลเนอร์ไปแล้วก่อนหน้านี้ ฟาบินโญไม่มีทางเกิดขึ้นไม่มีทางที่จะย้ายหรือขายออกจากทีมอย่างแน่นอนเขาคือกำลังสำคัญของคล็อปป์ในฤดูกาลหน้าอย่างไม่ต้องสงสัยและเป็นกำลังสำคัญของทีมในตำแหน่งกองกลางเหมือนเดิม โรเจริโอ มิคาเล่กุนซือทีมชาติอียิปต์ ยู ยี่สิบสาม ยืนยันว่าต้องการให้โมฮัมเหม็ด ซาลาห์เป็นหนึ่งในขุมกำลังสำหรับการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส หากมันเกิดขึ้นจริงซาลาห์จะพลาดช่วยลิเวอร์พูลในช่วงเริ่มต้นฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า เนื่องจากโอลิมปิกจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมถึง สิบเอ็ด สิงหาคม เรายังมีเวลาอีกหนึ่งปีในการคิดเรื่องนี้และประเมินสถานการณ์แต่แน่นอนว่าเรายินดีต้อนรับซาลาห์เขามีความสำคัญพอๆกับเนย์มาร์ของบราซิลเลย มิคาเล่กล่าว ลิเวอร์พูลเคยปฏิเสธปล่อยตัวซาลาห์ไปเล่นโอลิมปิกมาแล้วเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่น เนื่องจากการแข่งขันนี้ไม่ได้อยู่ภายใต้ความดูแลของฟีฟ่าและหงส์แดงอาจทำเช่นนั้นอีกครั้ง ซาลาห์จะเป็นกุญแจสำคัญสำหรับทีมของเจอร์เก้น คล็อปป์เหมือนเช่นเคยในฤดูกาลใหม่นี้ แม้ว่าเขาไม่สามารถช่วยให้ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์รวมถึงอดไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ตาม เคอร์ติส โจนกองกลางดาวรุ่งของลิเวอร์พูลอาจถูกพิจารณาปล่อยตัว หากหงส์แดงสามารถคว้าตัวโรเมโอลาเวียมาจากเซาแธมป์ตันในช่วงซัมเมอร์นี้ เดลี่เอ็กเพรสอังกฤษรายงานว่าโจนอาจเหลือโอกาสในทีมของเจอร์เก้น คล็อปป์ลดน้อยถอยลงไปอีก หากลิเวอร์พูลสามารถคว้าตัวลาเวียกองกลางทีมชาติเบลเยียมมาจากเซาแธมป์ตันได้ในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ รายงานว่าโจนอาจจะกลายเป็นนักเตะที่ถูกลิเวอร์พูลปล่อยตัวในช่วงซัมเมอร์นี้ ไม่ว่าจะเป็นการขายขาดหรือสัญญายืมตัวก็ตามแม้กองกลางวัย ยี่สิบสอง ปีเพิ่งเป็นตัวหลักพาทีมชาติอังกฤษชุดเล็กคว้าแชมป์ยูโร ยู ยี่สิบเอ็ด มาสดๆร้อนๆ โดยรอบชิงชนะเลิศเป็นคนยิงประตูเดียวในชัยชนะเหนือสเปน หนึ่งต่อศูนย์ นั่นเป็นเพราะว่าหากลิเวอร์พูลสามารถคว้าตัวลาเวียมาจากเซาแธมป์ตันได้อีกคน ซึ่งจะเป็นกองกลางรายที่สามในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ ต่อจากอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ที่มาจากไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน และโดมินิกโซบอสไลที่มาจากอาร์เบไลป์ซิก สำหรับโจนเป็นเด็กปั้นของลิเวอร์พูลที่อยู่กับสโมสรมาตั้งแต่อายุ เก้า ขวบได้ประเดิมชุดใหญ่ภายใต้การคุมทีมของคล็อปป์เมื่อเดือนมกราคมปี สองพันสิบเก้า จนถึงตอนนี้ลงเล่นไปแล้ว เก้าสิบเจ็ด เกมรวมทุกรายการ ยิงไป สิบเอ็ด ประตู หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ